สวัสดีครับผมนะครับยามเช้า <laughs> วันนี้เราก็อยู่เกม Stranded Deep นะครับ ซึ่งจาก part ที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมทำฟาร์มไปแล้วนะครับเนี่ยฟาร์มไว้แล้วก็อัดคลิปเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าพอตอนตัดต่อคลิปเนี่ยนะครับแล้วก็ตอน render คลิปเนี่ย ไม่รู้ทำไมนะครับมันถึงเหลือ16นาทีนะผมเพราะจริงแล้วเนี่ยความยาวคลิปเนี่ยจาก part ที่แล้วเนี่ย ประมาณ22นาทีนะครับแต่ว่ามันเหลือ16นาทีซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะมีปัญหาที่การ render คลิปนะครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เลยทำให้งงๆเนี่ยครับได้ฟาร์มมาแล้วนะครับปลูกมาแล้วด้วย เมื่อ part ก่อนก็เลยจบแบบงงๆ นะ <laughs> ครับก็ต้องขออภัยด้วยครับขออภัยด้วย พอดีคลิปมันอะไรก็ไม่รู้มันนะครับการ render มีปัญหา ละมั้งนะแล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน 1.7 หรือเปล่า อะไร77ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับมีอัปเดตใหม่ครับผมก็คือเป็นเกาะใหม่นะครับเกาะใหม่แน่นอน แต่ว่าไม่รู้ว่าผมต้องทำการเริ่มเกมใหม่อีกหรือเปล่านะครับถึงจะมีเกาะใหม่ให้เห็นแต่บอกเลยครับผมต่อให้เกาะใหม่หรือสัตว์ใหม่มาก็ไม่เริ่มนะครับขี้เกียจแล้ว นะขอเล่นยาวๆสัก save เกาะนู่นหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับเกาะนู้นมัน เป็นเกาะไอ้นั่นนะครับ เกาะที่มีโดมอ่ะ เอ้ยมีหอคอยครับเอ้ยมีประภาคารอ่ะ เขาเรียกอะไรก็ช่างมันครับนั่นแหละมันมีไอ้นั่นแหละครับ เกาะนู้นนะครับ โอเคแล้วก็ผมไปอ่านในเม้นต์ผมนะครับซึ่งผมชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับก็คือมีคนบอกว่าทำไมพี่ไม่สร้างบ้านในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบแบบอิสระครับผมก็คือชอบแบบ แบบ ทำอะไรที่มันกว้างๆนะครับก็คือไม่อยากให้มีสิ่งมากีดกั้นรอบๆบ้านนะครับอย่างหลายๆ part ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยเห็นผมเข้าไปนอนในบ้านหรือเปล่าครับมีแค่ไม่กี่ครั้งแหละครับแล้วจากนั้นก็นอนนอกบ้านนะครับคือสร้างบ้านเอาไว้ให้ผีอยู่นะครับตัวเองไม่นอนนะครับ <laughs> แต่ว่านอนนอกบ้านแต่ว่าสร้างบ้านเอาไว้ครับสร้างให้ดูแล้วรู้ว่าตรงนี้เป็นบ้านตูนะ เนี่ยครับตู้คอนเทนเนอร์ครับ ไม่สร้างครับผมไม่สร้างบ้านในนี้แน่นอนเพราะขี้เกียจนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะทุบได้นะครับแล้วก็เอาไปสร้างเป็นบ้านได้ แต่เดี๋ยวค่อยทำก่อนครับ ขอไปหาอย่างอื่นก่อนเอ้ยนั่นนะเปล่า เกาะใหม่รู้สึกว่าจะมีต้นไม้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นต้นใหม่ ใช่เกาะนั้นหรือเปล่า อยากรู้อยากเห็น หาขอนไม้ดิสักอันสักอัน สักอันดิเดี๋ยว หิวน้ำไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวตูตาย นะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาทรัพยากรใหม่ๆครับ แล้วก็ ล่าสัตว์ เนี่ยล่าสัตว์ ล่าหมูเนี่ยกับงูงูนี่ผมเสียวจริงๆเลยครับมันเล็กครับผมแล้วก็ชอบแอบด้วยนะครับ เผลอๆเดี๋ยวมันฉกตายติดพิษด้วยยาก็ไม่มีต่างหาก save นี้จะกลายเป็น save ที่ไร้ค่าไปเลยทันทีถ้าเกิดเจองู มาดื่มน้ำก่อน นะรัวๆเลียเย็นขอบถัง ไปเติมน้ำแล้วก็ต้มใหม่ครับ ต้มแบบยาวๆไปเลย เพราะเรามีที่กรองน้ำแค่อันเดียวครับผมต้องรีบๆทำต้องขยันนะต้องขยัน ตัก ต้องตักนี่ต้องดำน้ำด้วย โอเค ไปต้มใหม่ต้มใหม่อยู่ข้ามคืนเลยให้กองฟืนนี้อยู่นานๆใส่ไม้ไปแค่ 4-5 ท่อนเอง เก็บ เพิ่มฟืนโอเคแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็อาหารเต็ม มีแค่ความง่วงนอนเท่านั้นแหละที่ยังไม่เต็ม ช่างมันก่อนนะครับ รู้สึกว่า เราสามารถคราฟเรือใบได้นี่หว่า ใช่ปะเรือใบ ไหนวะนี่ไงใช้อะไรบ้างเอ่ยใช้เชือกอีกแล้วครับเชือก1เส้น ส่วนอันนี้บอกเลยครับอีกนานนะครับ เรือใบเหรอ เรือใบเรือใบ ครับเรือใบก่อนก็ดีนะผมว่า อย่างน้อยๆเราก็ได้มีเรือเดินทางครับจะได้ไม่ต้องให้รู้สึกว่าเราเนี่ยใช้บั๊กแบบ ใช้บั๊กมากเกินไปครับผมก็ไม่อยากใช้บั๊กมากเกินนะครับมันรู้สึกว่าเกมจะไม่ค่อยสนุกนะครับ เล่นแล้วจะไม่ค่อยสนุกเพราะงั้นเลยผมจะพยายามใช้บั๊กให้น้อยที่สุดนะครับถ้าเกิดมันไม่จำเป็นจริงๆนะผมก็จะไม่ใช้ครับ อย่างเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยก็จำเป็นนะเพราะไม่งั้นผมคงโดนฉลามแดกตายตั้งแต่เกาะนู่นเลยครับแต่ผมไม่ใช่บั๊กขอนไม้เนี่ย เก็บ ลึบ เก็บ เก็บ เชือกเราต้องเก็บเชือกนี่ว่ะ นี่เลยครับ มันได้ใบยักษ์ค่ามายูค่า เรียกยักษ์ค่าอีกแล้วติดปากครับติดปากพอดีเรียกมาตั้ง10กว่า part ใช้เส้นเดียวใช่เปล่า ไม่มีปัญหา โอเค แล้วก็ คราฟเชือก ตรงนี้ นี่โหได้2เส้นครับ โอเค เอ้ยก่อนจะคราฟไอ้นี่ต้องคราฟฐานมันก่อนนี่ว่า ฐานมันจะบอกว่าเชือกอีกแล้ว ใช้เชือก2เส้นด้วยโอ้โหเกลี้ยงเลย ใช้ยาง2เส้นด้วยนะครับ ยาง2ใช้ถังในถังนี้ผมจะเก็บเอาไว้ครับถ้าเกิดเจอจะเก็บเอาไว้ทำเป็นไอ้นั่นครับ ทำเป็น ที่ย่างเนื้อครับ การจะเอาเชือกต้องตัดต้นนี้นะครับ ตัดอีก4เส้นเอ้ยอีก4ต้น โอ้โคตรเปลืองทรัพยากร โอเค แล้วก็คราฟเชือกแล้วก็ไปเอายางมานะครับ ส่วนไม้ทิ้งเงี้ย ทิ้งไปโอเค แล้วก็ไปเอายาง แล้วก็เจอหลายเม้นต์มากเลยนะพี่ครับขอลิงก์โหลดหน่อย ผมซื้อแท้นะครับผมไม่ได้โหลดมา เพราะงั้นใครขอนี่ผมไม่มีให้นะครับ โอเคเรือนี้รู้สึกยังไม่ค้นนะ ไปค้นก่อนครับ หาของก่อนตอนนี้ ตัวนั้นก็เรือ โอ้น้ำสดใสน่าเล่นมาก เฮ้ย อีกแล้วครับเรือ8บิต เจอปืน flare gun เก็บไว้ก่อนครับตอนนี้เอ้ยถังว้าว เกาะนี้มีหมดเลยมีทั้งถังมีทั้งยาง โอ้โหเสียงน่ากลัวมากทุบตึงตึง ดำดูครับ เราจะไม่ขาวนะครับเราจะดำดู ทุย มุกอะไรอีกเนี่ยเครื่องยนต์เจอแบล bucket อีกแล้วครับเทปด้วยโอ้โห โอ้โห bucket ด้วยเทปอีกครบ2แล้ว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้เหมือนจะขาดใจ เลื่อนลดปะไม่ลด โอเคดำใหม่ ตอนนี้ต้องหาวิตามินซีอุ้ยตรงนี้ก็มีถังด้วยครับหลายถังเลยเนี่ย เบนเดด อยากได้ยาวิตามินมากกว่าวิตามินสำคัญนะครับบอกเลยสำคัญมากด้วย เพราะไม่มีวิตามินก็ไม่มีเราในวันนี้ไม่ใช่เพราะแต่เราดำน้ำนานๆเนี่ยนะครับแล้วก็ เราก็จะขาด เหมือนกับสารอาหารหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เลยต้องกินวิตามินนะครับ เพื่อเสริม ไปอันนี้ขอบั๊กนะครับเพราะถ้าเกิดไม่บั๊กเอ้ย มันบั๊กได้เปล่าเนี่ย มันเหยียบได้เปล่าถัง อ้าว <laughs> ชิบหายนี่ต้องลากกลับไปเลยเนี่ย ลำบากลำบากโคตรๆกว่าจะครบ 2-3 ถังนี่ ตายกันพอดี แบกกลับมา เอ้ยเอานู่นเกาะอยู่นู่น โอเคเองลอยลำตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเอาอีกถัง2ถังมา ลำบากมากครับแรกๆ เมื่อ part ก่อนตูดขนมาได้ยังไงเนี่ย ตั้ง 3-4 ถัง เหยียบ <laughs> คือถ้าเกิดมันเหยียบได้นี่เราจะบินไปเลยครับแต่อันนี้มันเหยียบไม่ได้ หรือเขาแก้แล้ววะ หรือว่าเขาแก้บั๊กแล้วครับ แก้บั๊กให้มันเหยียบไม่ได้ เนี่ยมันทะลุไปเลยอ่ะ ใจร้าย ใจร้ายมาก เอาไปสักถังก่อนนะครับ จะว่าไปนะผมลองหาขอนไม้สักอันดูก่อนนะครับ ว่ายังสามารถเหยียบได้อีกหรือเปล่าถ้าเกิดเหยียบถ้ายังเหยียบได้อีกเนี่ย ก็แสดงว่ามันอาจจะบั๊กแค่เป็นถังนะครับก็คือถังเนี่ยเราไม่สามารถบั๊กได้ครับผมแต่ว่าแต่ขอนไม้เนี่ยเราเดินทะลุไปเลยนะครับก็คือเขาแก้บั๊กแล้วผมก็คือเราจะไม่สามารถบินได้แล้ว นะครับก็ ซวยไป นะขอตัดดีฟูดก่อน ไหนดูซิยังเหยียบได้นี่หว่าแล้วทำไมถังมันเหยียบไม่ได้ นี่ครับเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ยังได้อยู่ครับ แล้วทำไมถังมันเหยียบไม่ได้ คือ มันลำบาก <laughs> ต้องแบกกลับบ้านเนี่ย แต่ยังไงเราก็ต้องเอาครับต้องเอา ก็สร้างแคมป์ไฟอีกสักจุด นะเพื่อทำที่ย่างเนื้อนะครับ ทำที่ย่างเนื้อ stick ไม้เพียบเลย ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าดูแล้วเหมาะเมง เอ้ยมันต้องเป็นพื้นที่เรียบๆด้วยนะครับไม่งั้นถ้าเราวางเนื้อนี่มีปัญหาแน่นอนเนื้อหล่นหมด ตรงนี้ก็ ก็ได้มั้ง ได้มั้ง แล้วก็หิน ตึ๊กโอเคแล้วก็ถัง ขั้นสุดท้ายในเอ่ยนี่ ได้พอดีเลย แต่ ได้แล้วครับที่ย่างเนื้อโอ้อย่างไว เนื้อคงไม่หล่นนะครับ คงจะนะ คงจะไม่หล่น เซฟก่อนอุตส่าห์ไปแบกถังมาไกล โอเค แล้วก็อะไรอีก คิดก่อนนะคิดก่อน พอดี เราเริ่มใหม่มันก็เลยมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยครับ ที่กรองน้ำอย่างนี้จำเป็นมาก เผื่อว่าน้ำนี้เราต้มไม่ทันนะครับ บักเก็ตแล้วก็มีตั้งสอง เฮ้ยสร้างดีหรือเปล่า ต้องคิดถึงผลได้ผลเสียแล้วก็ผลประโยชน์มากกว่านะครับ ผมว่าอันนี้ก็น่าจะสร้างเอาไว้นั่นแหละ นะครับสักอัน นี่มอเตอร์ บ้องอวกาศ ถังตั้งไว้ครับเอาไว้ตักดื่มจากอันนู่น duct tape ไป bandage ไปปืน flare ไปโยนเลย โยนไปเนี่ย ดูแป๊บ อยู่น้ำ นิดหน่อยไม่เป็นไร save แป๊บ แล้วก็ทำอะไรต่อดี ยางไปเอายางก่อนนะครับขอบินไปเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจเดินแล้ว เอ๊ะไม่จำเป็นเราจะไม่ใช้นะครับ นั่นหมู เสียดายเราไม่มีอาวุธอะไรที่ยิงระยะทางไกลได้นะครับ ที่เป็นระยะทางไกลได้ มีแต่มีดหมูวิ่งไวนะครับตัวเล็กๆนี้ก็ เฮ้ยอาจจะได้ จั่วเฮ้ยจั่วเฮ้ยเอื้อโดนแล้ว เอื้อ ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ็งจะไวไปไหน โดด กว่าจะได้ จับไปบูชาครับ บูชายันหมูนี่มันมีการเลี้ยงให้มันโตหรือเปล่าเนี่ย ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนนะ ไปหาอย่างอื่นก่อนหาไม้ตัดไม้ไปก่อน เดี๋ยวเอาไปย่างเลยครับ ตัดโอ้โหกระจุย จะเด้งไปไหน เด้งสักไกลเชียว เก็บรัวๆช่วงเก็บเกี่ยว มีอีกไหม นี่ ไม้นี่เจอไม้เก็บไม่หมดนะครับ แชะ ชอบเด้งไปไกลนะไม้ มีปัญหาไม้ทำตัวมีปัญหา โอเคหมดแล้ว แล้วก็ลากหมูกลับบ้าน <laughs> ลากกลับบ้านครับได้เนื้อไปกินแล้ว แต่ไม่ค่อยหิวชิบหายแล้ว ฆ่ามันทำไมเนี่ย เอาเป็นเราเอาไปตั้งก่อนละกันนะครับไปนอนบ้านฉัน อยากเห็นหมูบินไหมครับ หมูบินเหยียบได้ป่ะเหยียบได้แต่ตัวเล็กงี้มันได้ป่ะเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับผมมันต้องเป็นอะไรที่ยาวๆนะครับยาวๆใหญ่ๆ คิดลึกนะเนี่ย เฮ้ยได้ นี่หมูบินครับ ตืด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  หมูบินลงกองเพลิงเลยไหม เดี๋ยวอย่าพึ่งก่อนนะครับ เอาเป็นลงนี้ดีกว่าที่เก็บอาหาร ตรงนี้ที่เก็บอาหารนะครับดูนะครับเป็นโซนหินได้ดีมาก ตั้งไว้ก่อนหมูป่า มันคงไม่เน่านะ ถ้าเกิดมันเน่านี่ก็ชิปหอยแล้วครับ ไปฆ่ามันทำไม แล้วมันโตได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าน่าจะโตได้มั้งน่าจะโตได้นะผมคิดว่า แต่ก็ฆ่ามันไปซะแล้ว Fishing Spear นะครับสร้างได้ด้วยใช้เชือกหนึ่งเส้น เชือกหนึ่งอะ สร้างดีไหม คิดถึงผลได้ผลเสียนะครับสร้างไว้ก่อนดีกว่า เผื่อว่าอาหารบนเกาะนี้หมด นะครับตึก งะ จะไปล่าปลามาย่างแทน ไหนปลา ปลาอยู่ไหน ขอสัก ตัวละกัน เอ้ยยังไม่ได้สร้างมีดนี่หว่า Stone to me ครับเชือกใช้เชือกหนึ่งเดี๋ยวเข้าไป craft ที่กองนู้นละกัน ปลาเจอแล้ว วิซุป ซุปได้มาหนึ่งตัว สักสองตัวก็พอละ สองตัวครับ ปลาโดดเมื่อกี้นี่ไงเก็บ โอเคแล้วก็ไปย่างครับย่างเด็ก เหมือนคนป่าจริงๆเลยเนี่ย เหมือนคนป่าแล้วก็คนติดเกาะ พร้อมๆกัน เก็บฟืนไป สร้างมีดด้วย มีดแล่เนื้อโอเค แล้วก็ไฟแช็ก แล้วก็ใส่ฟืนไป อ้อฟืนเต็มแล้วนี่หว่า ฟืนมันแถมมาให้เว้ยดีจัง โอ้ไม้เยอะเยอะ ไม้เยอะครับดูซิไม้มีเท่าไหร่ ไม้มี31 my god โอ้ยมืดมืด หลอนนะเนี่ย จุดไฟแป๊บ เห็นแต่มือ ติดสิโว้ย ติดสิ ถูจนมือเปื่อย ติดแล้ว ก็ปลามาวางแล้วก็แล่นเลยนะปลาโดดอีกแล้ว สึบ เงอะ
Oh, it's disgusting.
ไม่ต้องรังเกียจหรอกมีหมูตั้งอยู่ รับรองเองเนี่ยลองจักแน่ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าวเสียงเนื้อ ซูซ่าน่ากินมาก ย่างรอไปแล้วกัน เอ้าไฟหมดซะก่อน เพิ่มฟืน โหลำบากตัวอีกแล้วเนี่ย ลำบากจุดไฟใหม่ครับ โอเคเต็มแล้ว <sighs> นี่ตกแล้ว ตอนรู้สึกน้ำลดแฮะ เดี๋ยวลองเอาน้ำทะเลเทดูซิว่ามันได้หรือเปล่าถ้าเกิดได้โอเคจะได้ไม่ต้องเอาน้ำจืดใส่ไปครับเพราะน้ำจืดเนี่ยเราเก็บเอาไว้ดื่มเองนะครับ <laughs> ถ้ามันต้องเติมด้วยน้ำจืดเนี่ยผมนี่ชิบหายเลยครับผม ก็คือ ตูจะต้องทำแค่ประมาณสัก 2-3 แปลงก็พอนะคืนทำเยอะรับรอง เราจะขาดน้ำตายแทน ไม่มีน้ำดื่มอ่ะ น้ำทะเลคงได้นะ เสียงปิ๊งปิ๊งย่างเนื้อเสร็จแล้ว อ๋อยังไม่ได้ตักน้ำมานี่ว่า โอ้นึกว่าลงน้ำแล้ว ได้มายังดูในถังแป๊บ โอเคได้มาแล้ว เมื่อกี้ก็ว่าอยู่ทำไม เทใส่ไม่ได้ยังไม่ได้ตักน้ำมาเลย โอเคปล่อยได้นะ เอ้ย เอ้า เข้าใจแล้วครับ เราไม่สามารถใช้น้ำทะเลมาเติมได้นะครับต้องเอาน้ำจืด สร้างทั้งสองแปลงก็พอมั้งทางนี้ ถ้าเป็นงี้ครับ สองแปลงก็พอแล้ว ไม่งั้นตูไม่มีน้ำดื่มแน่นอนเอาดื่มก่อน ดูดิครับใบร่วงเลยเฮ้ยแล้วมันตายปะเนี่ย เอาเติมน้ำ เอ้าเติมไม่ได้อย่าบอกว่ามันตายแล้วนะ ไหนลองเติมอันนี้ดูดิ นี่เห็นไหมเพิ่มมาเลย โอ้อะไรวะ อันนี้มันเติมไม่ได้ครับมันตายแล้ว ไม่ น้ำตาจะไหล เดี๋ยวขอไปขุดออกก่อนครับ ถ้ามันตายก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองที่ยอมเสียไปต้นหนึ่ง เพื่อให้ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ กับเกมนี้ เอ๊ะเรามีน้ำยัง เกมนี้บอกเลยน้ำนี่ มันต้อง ยังไม่มีเว้ย โอ้ยมันน่ามีหลอดบอกนะว่าเติมน้ำแล้วหรือยัง <laughs> มันลำบากครับมันต้องสังเกตเอาเอง ต้องดับน้ำอย่างเงี้ย เติมน้ำแบบ เติมน้ำแบบดำน้ำไปเติมเองเลย โอเคปัก เอามา เอาคูระมาคูระ เก็บ ดับเรื่อง กิน โอเคเต็มแล้วครับร้องกันทำไมเนี่ย ค้างคาวรู้สึกรำคาญนะครับเดี๋ยวฆ่าล้างหมดเกาะเลย โอเค แล้วก็ต้องไปตัดทิ้งใช่ป่ะ นี่ครับใบแม่งร่วงมาแล้ว ตัดทิ้งอย่างนี้นี่เอง ปลูก น้ำตาจะไหล นี่โตมาแล้วนิดนึง ดีครับดีดี โอเคครับผมสำหรับเกม Stranded Deep part นี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปต่อ part หน้านะฮะ